ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ นิวยอร์ก ปารีส
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องยังเจอนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันค่ะในเรื่องของ management consulting นะคะ ก็คือคำถามยอดฮิตเลยที่หลายๆคนเนี่ยมักจะถามเข้ามานะคะ ว่าเอ้ยพี่ฝนคะพี่เอิร์ธคะอยากจะทำ consult ค่ะทำยังไงดีมันเข้ายังไงขั้นตอนมันเป็นอย่างไรรับคนแบบไหน วันนี้เนี่ยเราจะมาแชร์ถึงขั้นตอนการสมัคร แล้วก็สัมภาษณ์เข้าบริษัทmanagement consulting firm ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ก็บอกก่อนว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของเอิร์ธเองนะครับ ซึ่งเอิร์ธอยู่ที่ McKinsey and Company มาได้เกือบ 5 ปีแล้ว ช่วยในการ recruit คนในการสัมภาษณ์คน แล้วก็เป็นตัวอย่างที่คิดว่าสอดคล้องกับบริษัท consulting firm อื่นๆด้วยนอกจาก McKinsey นะครับ
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างลองไล่ให้น้องๆฟังได้ไหม
หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันก็คือเรียกว่า MBB หรือว่า McKinsey BCG Bain ก็คือเป็น 3 เจ้าหลักๆ มีชื่อเสียงด้าน strategy consulting หรือว่า management consulting แต่ว่าบริษัท
ค่ะ
Big 4 หรือ Big 5 audit firm เองเนี่ยก็มีส่วนที่เป็น strategy เหมือนกัน ทั้งแบบ Deloitte Ernst Young อะไรต่างๆ นะครับ แล้วก็มีบริษัท consulting firm อื่นๆ อย่างเช่น Accenture Roland Berger มีหลายที่เลยคิดว่างานเนี่ยบางที่ก็อาจจะโฟกัสทางด้าน strategy management บางที่ก็คือทำด้าน IT หรือว่า technical implementation ด้วย อันนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ
อ่ะมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยดีกว่าค่ะเรซูเม่ค่ะและการยื่นใบสมัครงานถามเรื่องของคุณสมบัติก่อนค่ะเอิร์ธว่าเอ๊ะจะเข้า
อืม
consult เนี่ยต้องมีเกณฑ์อะไรบ้างเรื่องของการเรียนจบประสบการณ์หรืออะไรยังไงบ้างคะ
อืม อืมได้เลยครับก็คือว่าเอิร์ธอาจจะแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับคนที่เรารับเข้ามาในบริษัทกลุ่มแรกก็คือเป็นนักเรียนที่เรียนจบใหม่จบปริญญาตรีนะครับซึ่งกลุ่มที่2ก็คือว่าเรียนจบ MBA นะครับซึ่งเป็นสายหลักที่ feed เข้ามาใน consulting firm แล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะค่อนข้างใหม่หน่อยใน management consulting ซึ่งก็คือว่ากลุ่มคนที่มีประสบการณ์ทำงานแล้วหรือเราเรียกว่า experience hire เรียนจบใหม่เนี่ยก็คือสำหรับที่ McKinsey เราเข้ามาเป็น business analyst นะครับหรือว่าเป็น associate หรือ associate consultant ที่ BCG หรือ Bain Profile ทั่วไปเนี่ยอาจจะจบด้าน BBA หรือว่าด้านเศรษฐศาสตร์ หรือว่าด้าน engineering สำหรับ McKinsey เองเนี่ย profile หลักๆ ก็คือว่าจะจบจากมหาลัยทั้งในเมืองไทยทั้งต่างประเทศ เห็นน้องๆที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยก็คืออาจจะเรียนที่จุฬาธรรมศาสตร์หรือมหิดลหรือจากเมืองนอกเนี่ยก็คือเป็นมหาลัยที่อเมริกาที่อังกฤษนะครับก็หลายสาขาการเรียนนะครับไม่ได้จำกัดว่าจะต้องจบอะไรเฉพาะเจาะจงอันนี้กลุ่มที่หนึ่ง
ค่ะ เท่าที่ฟังเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับว่า
อ่า
BBA ก็คือบริหารธุรกิจนะคะทุกคนแล้วก็ที่เอิร์ธบอกแหละว่าสุดท้ายอ่ะอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นบริหารธุรกิจหรือว่าเป็นเศรษฐศาสตร์โดยตรงแต่ถ้าคุณมีโปรไฟล์หรืออะไรที่เกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแค่จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลแบบที่พี่เอิร์ธบอกไปคือเป็นมหาวิทยาลัยอื่นถ้าคุณมีโปรไฟล์ที่
อ่า อ่า
strong พอก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเอิร์ธขอถามนิดนึงก่อนไปกลุ่มที่ 2
อืม
ต้องเรียนหลักสูตรอินเตอร์ไหมคะ หรือว่าหลักสูตรไทยก็ได้เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าภาษาอังกฤษคุณโอเค
ไม่จำเป็นต้องเรียนหลักสูตรอินเตอร์ครับแต่ว่าคุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยโอเคเพราะว่าเราอาจจะได้อยู่โปรเจกต์นานาชาติหรือว่าเพื่อนร่วมงานนานาชาติเลยก็คือต้องสามารถสื่อสารและใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการทำงานสามารถเขียนอีเมลเขียน
ค่ะ อืม
document ทุกอย่างได้ครับ
โอเคค่ะอ่ะกลุ่มที่สองค่ะเอิร์ธ
อืม ครับกลุ่มที่ 2 ก็คือนักเรียนจบ MBA นะครับซึ่งส่วนใหญ่นะก็คือจะเป็น MBA ที่ยุโรปหรือว่าที่อเมริกานะครับอาจจะเป็นอย่างที่ทุกคนรู้จักกันเนาะแบบ Harvard Stanford Wharton INSEAD อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ top program top 5 top 10 เสมอไปนะครับก็คือว่าเราดูจากหลาย ๆ โรงเรียน profile typical ที่เข้ามาเป็น role associate สำหรับที่
อืม
McKinsey เนาะอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ 2 แต่ว่าอยากอธิบายกลุ่มที่
ค่ะ
3 เพิ่มเติมก็คือว่า experience hire หรือว่าอาจจะเป็นคนที่จบด้านอื่น ๆ นะครับ เราไม่ได้รับเฉพาะคนที่จบบริหารเรียนจบเป็นหมอก็มีนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเรียนจบปริญญาเอก
อืม
ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านสังคมศาสตร์ ด้านอะไรหลายๆอย่างมีหลากหลายมากเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เราอาจจะเป็นกลุ่ม experience hire เนาะซึ่ง experience hire เนี่ยก็คือเอิร์ธเองเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่เอิร์ธเข้า McKinsey เนี่ยก็คือว่าเอิร์ธทำงานที่ Google มาแล้ว 3 ปีเนาะตอนนั้นยังไม่ได้ไปเรียนต่อ MBA แต่เรามีประสบการณ์ทำงานแล้วเราก็ถือว่าเป็นกลุ่ม
ค่ะ
experience hire ซึ่งกลุ่มนี้จะค่อนข้างกว้างนิดนึง มีทั้งคนที่ทำงานมาแล้ว 2-3 ปีอย่างเอิร์ธคนที่เรียนจบปริญญาเอกเฉพาะทางมานะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็มองหาเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานมาแล้วต่างสายอาชีพนะครับเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนตามสภาพการตลาดแล้วก็ความต้องการของลูกค้า
อืม
เพราะว่าในอดีตเนี่ยบริษัทอย่าง
อืม
McKinsey Bain BCG เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแบบ strategy consulting ก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์
อืม
วางแผนธุรกิจทำ business plan งานการคำนวณ investment หรือว่า merger acquisition คุ้มไหมไม่คุ้มทำดีหรือไม่ทำดีทำยังไงดีนะครับแต่ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยบริษัทหรือว่าลูกค้าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่การให้คำที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์อย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่ากลยุทธ์อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เห็นผลเนาะการที่เราจะเห็นผลเนี่ยเราก็ต้องสามารถ
อืม อืม
implement หรือว่าต้องการแบบว่าทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ในด้านต่างๆเนี่ยต้องการ skill ที่ค่อนข้างเทคนิคมากๆ อย่างเช่นว่าโอเค
อืม
ด้านดิจิทัลด้าน advanced analytics สำคัญเนาะเราก็ต้องการคนที่เข้าใจด้าน
อืม
advanced analytics
เข้าใจ industry
ใช่หรือว่าด้าน
ตามลูกค้าที่มีมาเรื่อย
ใช่ครับ หรือว่าด้านเรื่องโควิดอย่างเงี้ยเอฟเฟกด้าน supply chain มากเลย เราก็ต้องการ
ๆอืม
expert ด้าน supply chain หรือว่าด้าน digital growth นะครับ ด้านงานด้าน
อืม
e-commerce digital marketing and sales เนี่ยเราก็ต้องการคนที่แบบเคยทำงานแบบนี้มาจริงๆ
อืม
เคยอยู่ Google Facebook เคยอยู่ agency ความต้องการเปลี่ยนไป ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องการคนที่มี background มีประสบการณ์ที่หลากหลายเจาะลึกมากขึ้นในทุกๆทาง
อืม
เพราะว่าเราทุกๆทางเพราะว่างานเราเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็ครอบคลุมหลายๆอย่าง
โอ้มีสามกลุ่มเนาะก็คือ
อืม
จบใหม่ MBA แล้วก็ Experience High นะคะ ไว้วิดีโอถัดๆไปเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง role ต่างๆ ที่มีว่าเอ้ยมันแบ่งเลเวลยังไงบ้าง เติบโตในสายงาน Consultant นะคะ
อืม
หรือว่าในแง่ของการตำแหน่งต่างๆ ที่มันมีต่างกันว่ามันไม่ได้มีแค่ Consultant ตำแหน่งเดียว หรือว่าทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไว้วิดีโอถัดๆไปนะคะ แต่ว่าอ่ะเรซูเม่ไปแล้วมาอยากให้เอิร์ธเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะว่าขั้นตอนในการสัมภาษณ์งานจนไปถึง offer คร่าวๆของ consult เนี่ยมีข้อเขียนสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างไรรูปแบบเป็นอย่างไรบ้างคะ
โดยทั่วไปก็คือว่าเราสามารถส่งเรซูเม่เป็น screening ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีเป็นสอบข้อเขียนหรือว่าสอบผ่าน computer simulation หลาย ๆ บริษัทเนี่ยอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ ตอนเอิร์ธสัมภาษณ์เองเนี่ยของที่ McKinsey เรียกว่า problem solving test คำถามเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคำถามคล้าย ๆ กับคำถามในการสอบ GMAT แบบว่าของ GMAT ที่เป็น critical reasoning นะครับก็คือว่าเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าเป็นโจทย์เป็น
เออโหแบบ
hypothetical ว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
เป็นแบบสมมติฐานเป็นสมมติกรณีสมมติ
ใช่มันหมายความว่ายังไงบ้างใช่ครับ ก็คือว่าเป็น problem solving skill หรือว่าเป็น
ค่ะ
simulation นะครับ ตอนนั้นที่เอิร์ธสัมภาษณ์กับที่ Bain เนี่ยมีอะไรที่คล้ายๆกันให้ submit ออนไลน์เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยากให้น้องๆ หรือเพื่อนๆเนี่ยเช็คในแต่ที่บริษัทนะครับเขาอาจจะมีการอัปเดตเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือมี
ค่ะ
initial screening หลังจากนั้นเนี่ยก็มีสัมภาษณ์เป็น first round and second round first round เนี่ยก็จะมี 2-3 สัมภาษณ์
อืม
ก็คือคล้ายๆกันว่าสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ personal experience นะครับประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น
อืม
case interview ก็คือเป็น business simulation เป็น case study ประมาณ 30-45 นาทีนะครับแล้วก็มีคำถามทีหลัง รอบแรกเนี่ยก็คือจะสัมภาษณ์กับตำแหน่งประมาณที่
ค่ะ
McKinsey เป็น manager หรือว่าเป็น
ค่ะ
senior associate นะครับ2-3 คน ถ้าเกิดผ่านแล้วเนี่ยก็จะสัมภาษณ์กับรอบสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็น associate partner partner หรือว่า senior partner เป็นคนสัมภาษณ์
ค่ะ
โดยรวมแล้วก็คือประมาณ
อืม
4-6 สัมภาษณ์ round 1 กับ
ค่ะ
round 2 อันนี้แล้วแต่
อ่า
office แล้วแต่ role อีกทีหนึ่ง
หมายถึงว่าเราวันเนี่ยก็คือจะมีกับหลายๆคนต่อๆกันเราทูก็จะมีกับหลายๆคนต่อๆกันแบบนั้นใช่ไหมเอิร์ธ
อ่า ใช่ครับประมาณ 2-3 คนต่อ round
เขาเข้าไปนั่งเป็นกลุ่มเลยหรือเปล่าเป็นกลุ่มหมายถึงว่า interviewer หรือคนสัมภาษณ์มีสามเราเป็นหนึ่งหรือว่าเขาชั่วโมงครึ่งคนละ30นาทีเข้าออกสลับกัน
อ่า แล้วแต่รอบนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์ตัวต่อตัว one on one กับแต่ละคน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสัมภาษณ์ในกลุ่มเนี่ยก็จะจัดเป็น batch day ก็คือว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบวันศุกร์เราก็สัมภาษณ์อาจจะ2รอบหรือว่าสัมภาษณ์ 2-3อันติดกันเลย
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น experience hire เหมือนตอนที่เออสมัครเนี่ยก็คือว่าไม่ได้เป็น batch กับเขาเขาก็จะ schedule ไปทีละอัน
อ่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนเท่าที่ฟังก็ค่อนข้างหลากหลายแตกต่างในแต่ละบริษัทแล้วก็แต่ละ
อืม
bucket หรือกลุ่มที่คุณไปอยู่ด้วยเนาะว่าเป็นกลุ่มประมาณไหนคำถามต่อไปค่ะเอิร์ธคือระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาถามอะไรบ้างประมาณไหนเราจะได้ยินบ่อยมากคือ
ครับ
case interview ครึ่งชั่วโมงทำไปเลยเคสเดียวหรืออะไรอย่างนี้อยากรู้ว่าคร่าวๆเป็นอย่างไรบ้างคะและที่เราต้องไปเจอในการสัมภาษณ์
อืม ในการสัมภาษณ์อาจจะแบ่งเป็น2 part หลักๆนะครับ part แรกก็คือเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวหรือ
ค่ะ
personal experience ซึ่งคิดว่า หลายบริษัทอาจจะมี criteria ที่แตกต่างกันแต่จริงๆแล้วเออคิดว่าก็คล้ายๆกันเนาะจริงๆคล้ายๆกับ criteria ของ Google ที่เราเคยแชร์กันไปแล้ว ซึ่งของ McKinsey เนี่ยดูได้จากในเว็บไซต์เลยนะครับ ก็คือมี 4 อย่างหลักๆ อย่างที่ 1 คือ personal impact อย่างที่ 2 คือ entrepreneurial drive อย่างที่ 3 คือ inclusive leadership อย่างที่ 4 คือ problem solving personal impact เนี่ยคืออะไรก็คือคร่าวๆก็คือว่าจาก context หรือว่าประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยเราได้โชว์ว่าเราได้สร้างความเปลี่ยนแปลง หรือว่าเราได้ achieve อะไรบ้าง
หรือว่างานในแง่ของสังคม community อะไรต่างๆ
อ่า
งานต่างๆ อาสาอะไรที่เราทำนะคะ ประมาณนั้น
ใช่ครับ ก็คือเป็นการแบบโชว์ impact ของเรานะครับ อย่างที่ 2 คือ entrepreneurial drive ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบเคยจัดตั้งธุรกิจใหม่หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ แต่หมายความว่าเราเนี่ยสร้าง initiative อะไรบ้าง หรือว่าในการทำงานในการเรียนเรา initiate หรือว่าเราแบบแนะนำสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนอกเหนือจากสิ่งที่กำหนดหรือว่า expect จากเราหรือเปล่านะครับก็คือเป็นการ
ก็คือเป็นอารมณ์ประมาณว่าเราคิดหรือทำอะไรที่มันเหมือนเราคิดเหมือนเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของบริษัทเอ้ยเขาให้เราทำงานเท่านี้แต่เรามองเราคิดเหมือนเจ้าของว่าเอ้ยมันทำได้ดีกว่านี้นะปรับปรุงเราสร้างสรรค์เราเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของประมาณ
อ่า
entrepreneurial drive มาประมาณนั้นหรือเปล่า
อ่าใช่เลยครับใช่
โอเค
อย่างที่ 3 inclusive leadership นะครับการเป็นผู้นำอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีตำแหน่งเป็นหัวหน้านะครับที่เราจะโชว์การเป็นผู้นำได้ อาจจะเป็นการโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
inclusive ที่ part อันนี้ก็คือว่าเหมือนกับหลาย ๆ บริษัทนะครับด้าน diversity and inclusion เนี่ยก็เป็น topic ที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นด้านgender เป็นด้านแบบ socio economic หรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการนำแล้วก็ include ทุกๆ คนแม้ว่าจะมี background ที่แตกต่างกันใน dimension ไหนก็ตาม
Diversity ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นประมาณว่าเหมือนเป็นความหลากหลายเนาะแล้วก็ inclusion ก็เป็นเหมือนกับ inclusion ก็คือ include นั่นแหละการรวมก็จะเป็นเหมือนกับอารมณ์ว่าเราจะเคารพในความหลากหลายและการทำให้คนที่แตกต่างเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรยังไงได้บ้างไม่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนนอกหรือเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งขององค์กรแห่งนี้เอาง่ายๆว่าหลากหลายแต่อยู่ร่วมกันได้อะไรประมาณนั้นเนาะทั้งในแง่ของเรื่องเพศสภาพเรื่องความสนใจหรือว่าตัวเลือกทางเพศภูมิหลัง background เชื้อชาติ
อืม อืม อ่าอืม ความคิดเห็นทางการเมือง
การ
ใช่ครับ
ต่างๆเป็นต้น
อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายก็คือ problem solving การแก้ไขปัญหา สามารถโชว์ได้จากปัญหาหรือว่า conflict อุปสรรคที่เราเคยเจอมาในการทำงานในการเรียน
ค่ะ
แล้วเราทำยังไงให้ผ่านพ้นแล้วก็ทำให้มันดีขึ้น ก็จะมองในวิธีการคิดวิเคราะห์ วิธีการ organize ข้อมูล
ซึ่งจริงๆเนี่ยจะบอกว่าไอ้ตัว problem solving กับตัว leadership เนี่ยก็เป็นอะไรที่ไปตรงกับฝั่งของ Google เนาะ
Google ใช่
คล้ายกันเลย สิ่งที่ McKinsey ไม่มีที่ต่างจาก
อืม
Google ก็คือตัว role related knowledge เพราะว่าอย่าง McKinsey เป็น consult ที่เขาค่อนข้างทั่วไปละดูหลากหลาย
อ่า
industry แล้วก็ Google เนี่ยอย่างหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังไปก็คือ
อืม
Googliness ซึ่ง Googliness เนี่ยเราว่าใน
Googliness อืม
context หรือบริบทของ McKinsey ก็คือเขาก็ตีความมาแล้วว่า Googliness หรือความเป็น McKinsey-ness ของเขาเนี่ยก็คือ personal impact แล้วก็ entrepreneurial drive ที่ได้เล่าให้ฟังนั่นเอง
อ่า อ่าใช่ฝน
โอเคค่ะ
มองเห็นทะลุที่โจทย์แตกมากใช่เลย
เชื่อมโยงเชื่อมโยงอ่ะแล้วทีนี้พอเขา test สี่อย่างเงี้ยมาในการสัมภาษณ์จริงล่ะเอิร์ธเขาก็จะถามเกี่ยวกับเราแล้วเขามี
ครับ อ่า
case interview ไหมแล้วอยากรู้จริงๆเรื่องของ case interview เพราะว่าเราก็จะเห็นพวกเว็บบอร์ดต่างๆหรือพวก forum หรือมันมีหลายๆเว็บเลยที่เขาจะแบบ
อืม อ่า
consult preparation แล้วมันก็จะเจาะจงมากเรื่อง
อ่า
case interview มันอะไรยังไงกันบ้างคะเอิร์ธ
ใช่ อ่าครับก็คือหลังจาก personal experience interview ก็จะมี case interview ก็คือจะเป็นปัญหาธุรกิจจำลองหรือว่าอาจจะเป็นที่คล้ายของจริงนะครับซึ่งก็มีหลากหลายเลยสถานการณ์คือเป็นบริษัทแบบนี้ประสบปัญหานี้หรือว่ามีเป้าหมายที่จะ achieve market expansion profit หรือว่า
ค่ะ
revenue acceleration อะไรก็ตามนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ย
อืม
candidate ในการช่วยคิดวิธีการแก้ไขปัญหา
อืม
ซึ่งเชื่อมโยงกับ problem solving โดยตรงเลยเพราะว่า
อืม
ทุกๆเคสเนี่ยก็จะมีแบบเป็น context คร่าวๆปัญหานะครับแล้วก็จะมีคำถามให้เราช่วยวิเคราะห์สิ่งแรกเลยเนี่ยโดยทั่วไปก็คือว่าเราจะต้องวิเคราะห์แล้วก็สร้าง
ค่ะ อืม
framework ขึ้นมาว่ามันจะมี element อะไรบ้างจะมี criteria หรือว่า area อะไรบ้างที่เราควรจะ investigate หรือว่า analyze เพื่อเป็นการตอบคำถามหรือการสร้าง recommendation อย่างที่2เลยเนี่ยก็จะเป็นด้านของการ quantitative skill นะครับก็จะมีด้านการคำนวณซึ่งการคำนวณเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขที่ไม่ยากมากสามารถทำได้โดยไม่ใช้ Excel หรือเครื่องคิดเลขนะครับก็คือเป็น
ก็คือเหมือนเป็นคณิตในใจ
คิด
จินตคณิต
ใช่คิดในใจหรือว่าจะคิดโน้ตในกระดาษก็ได้นะครับไม่ได้ซับซ้อนเกินไปที่ไม่สามารถคิดได้โดยไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลข
ตัวอย่างเช่นแบบว่าอ่ะ30เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ150อะไรแบบเนี้ยแบบมันก็ต้องพูดแบบปุ๊บออกมาได้ทันทีว่าอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอะไรประมาณเทือกๆนั้นปะเอิร์ธแบบอ่ะหารไปหารมาคำนวณอย่างรวดเร็วว่าแบบ
อ่าใช่ใช่ ใช่ อ่า
skill ในการประมาณการของคุณมันเป็นเท่าไหร่นะแบบตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยปะคล้ายๆแบบ
ใช่ อ่า ใช่สามารถคำนวณหนึ่งเลยก็คือว่าสามารถสร้างสมการได้จากโจทย์คำถามกว้างๆว่าโอเคสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้กำไรเท่านี้บาทจะต้องผลิตผลิตภัณฑ์นี้ให้ได้กี่ชิ้น
อืม
หรือว่าเป้าหมายนี้ถ้าเกิดจะ break even แล้วเนี่ยแปลว่าเราจะต้อง profit margin เท่าไหร่แล้วมันจะแบบ realistic ไหมสมเหตุสมผลไหมเราก็ต้องสามารถสร้างสมการว่าโอเคจะตอบคำถามเนี่ยเราควรจะต้องรู้ตัวเลขอะไรบ้างแล้วตัวเลขนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วจากคนสัมภาษณ์หรือว่าอันไหนที่เราจะต้องคำนวณเพิ่มเติมก็คือว่าสร้างสมการเป็นแล้วก็สามารถคำนวณหาตัว
อืม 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 อ่า อืม
x ในสมการนั้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะอันนี้ก็
ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนกับเป็นตัวเลขอย่างเดียวแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องตรรกะด้วยใช่ป่ะเท่าที่เราฟังจากเอิร์ธมา
อ่า คืออันแรกเป็นแบบ framework เนาะเป็นการแบบตรรกะในการแบบ break down
อืม เอากรอบ ต่างๆมาใช้ในการแก้ปัญหา
ใช่ อย่างที่สองก็คือ
อืม
quantitative ก็คือสามารถสร้างสมการสามารถคำนวณตัวเลขได้อย่างที่3ก็คืออาจจะเป็น
อืม
creativity หรือว่า business judgment ก็คือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคำถามกว้างๆ
อืม
open ended สมมุติว่าบริษัทไปประกอบการในประเทศจีน
อืม
เขาควรจะ partner กับเอเจนซี่ในการช่วยเหลือในด้าน marketing หรือว่าเขาควรจะจ้างทีม marketing ภายในบริษัทด้วยตัวเองมีเหตุผลอะไรบ้างที่ควรจะไป
อืม
option A หรือ option B อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกึ่งกึ่ง
อืม อืม
business judgment แล้วก็ creativity ในระดับหนึ่งในการสร้าง
อืม
framework ขึ้นมาแล้วก็หาเหตุผลมา support
ก็เหมือนเป็นเกี่ยวกับกึ่งๆเหมือนการตัดสินใจด้านธุรกิจด้านพื้นฐานซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆที่เหมือนเพิ่งจบใหม่ก็จะต้องได้เรียนรู้จากการอ่านเยอะๆหรือการศึกษาเยอะๆมันถึงจะมีความรู้ดังนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่เหมือนส่วนใหญ่เด็กๆหรือน้องหนูที่ผ่านเข้ามาได้เนี่ยก็จะเป็นน้องที่เรียนสายธุรกิจบริหารธุรกิจอยู่แล้วหรือเศรษฐศาสตร์เพราะว่าเขาต้องเรียน
อ่า อืม อืม อืม
business ต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็เรื่องของ
อืม
framework อะไรต่างๆประมาณนั้นหรือเปล่าคะเอิร์ธ
อืมอืมใช่ครับแต่ว่าก็เป็นอะไรที่สามารถเรียนรู้ได้เนาะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยอาจจะจบด้านที่ไม่เกี่ยวข้องมาหรือจบด้านเป็นวิศวะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรก็มีในต่างประเทศเองเนี่ยที่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
McKinsey ที่อเมริกาเนี่ยคนจบสายศิลป์คนเรียนแบบ literature อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ
อืม
<laughs> ก็คือว่าสามารถไป
อยู่ที่การเตรียมตัว
อ่าใช่อยู่ที่การเตรียมตัวแล้วก็จริงๆด้าน case interview เนี่ยหลายๆคนอาจจะกลัวถามว่ามันน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวแต่ว่ามันใช้เวลานิดนึงบอกเลย
มันต้องเตรียม
อ่าใช่มันต้องเตรียมแล้วก็เหมือนที่ฝนเคยพูดในวิดีโอเก่าเนาะมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อมันเป็น muscle ซึ่งเราจะต้องค่อยๆ
อืม
train ค่อยๆ exercise มันเพราะว่าเอิร์ธเคยสัมภาษณ์หลายคนนะครับบางทีแบบโปรไฟล์แบบหรูหรามากอ่ะ
อืม ดีมาก อืม
คือแบบ MBA แบบ Harvard MIT หรือ PhD Oxford Cambridge อะไรก็ตามนะครับเออเป็นคนเก่งมากเนาะฉลาดมากแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า
อืม ได้ใช่ไหม
จะทำได้เนาะอ๋อในทางกลับกันเนี่ยอาจจะเป็นแบบน้องๆที่เรียนปริญญาตรีที่เมืองไทย on paper ก็อาจจะไม่ได้ดูแบบหรูหราหรือแบบว้าวเท่ากับกลุ่ม
หรือตรงสายทางขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าเขาแบบทำการบ้านมาดีมากเตรียมตัวมาดีก็สามารถทำได้ดีมันเป็น
อืม อ่า
skill ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้
เท่าที่เราฟังจากเอิร์ธเนี่ยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอะ consult ว่ามันเหมือนกับการ <laughs> ไม่กล้าใช้คำว่า entrance เลยอะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเรียนมหาลัยยุคไหนเหมือนกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือการสอบ GMAT
อืม
อย่างนี้เหมือนกันเนาะหรือการสอบอะไรต่างๆที่มันมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงของมันมากๆอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณไปสอบ
อืม ใช่
IELTS หรือ TOEFL อย่างเงี้ยคุณพูดภาษาอังกฤษเป็น
อืม
native speaker ก็ใช่ว่าคุณจะทำข้อสอบนั้นได้ดีเพราะว่ามันก็มีวิธีการเฉพาะในการตอบในการอะไรให้ได้แต้มหรือได้คะแนนที่แตกต่างกันไปคิดว่า
อืม อืม
consult เท่าที่ฟังก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันคือคุณก็ต้องมีการเตรียมตัวมากๆเพราะแนวข้อสอบมันค่อนข้างชัดเจนแล้วมันมีวิธีการทำหรืออะไรต่างๆที่เฉพาะทางในแง่ของ
ใช่
framework หรืออะไรต่างๆคุณเตรียมมาพอหรือเปล่าตอบคำถามคุณได้ไหมอะไรได้ไหมดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวไม่ว่าจะโปรไฟล์ดีแค่ไหนก็เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างจากการสัมภาษณ์งานแบบบริษัท
อืม
industry อื่นอย่างชัดเจนนะคะ
อืมใช่ครับซึ่งอย่างที่ฝนว่าเลยจริงๆก็คือว่าขบวนการหรือว่าสิ่งที่เรามองหานะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างของวิธีการคิดและวิธีการทำงานในบริษัท
อืม
consult จริงๆเนาะซึ่งมันก็เป็นเหมือนการ
ค่ะ
test drive ถ้าเกิดคุณต้องเตรียมตัวสัมภาษณ์ case interview อย่างเงี้ยวิธีการคิดแบบนี้วิธีการสื่อสารวิธีการคำนวณแบบนี้เนี่ยคุณชอบหรือเปล่าหรือว่าคุณรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
comfortable ไหมเราฝึกแล้วฝึกอีกเนี่ยรู้สึกว่าเออมันสนุกเรารู้สึกแบบ
อืม
challenging ในแบบทำให้เรา
อืม
motivated หรือเปล่าหรือว่าเรารู้สึกว่าเอยแบบไม่อินเลยใช่
อืม ทรมานทรกรรมก็ไม่น่าใช่
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเออก็คิดว่ามันก็เป็นการ test drive เนาะว่าเราชอบไหมเราฝึกแล้วเรายิ่งสนุกกับมันหรือว่าเรายิ่งรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เลย
อันนี้เราว่ามันก็เป็นเหมือนกับอันนึงที่มันก็จะช่วยสกรีนคนออกไปในระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้าการเตรียมตัวคุณยังทรมานทรกรรมขนาดนี้คุณมาทำจริงคุณไม่น่ารอดนะคะ
อืม
<laughs> แบบว่าดังนั้นอันนี้เราว่ามันก็เป็นบททดสอบที่ดีเนาะถ้าบางคนทำแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่อันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้นะคะอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะเอิร์ธก่อนจากกันวันนี้นอกเหนือจากที่น้องๆเนี่ยจะเอาพวก
อืม
keyword หรืออะไรต่างๆที่เอิร์ธเล่าให้ฟังวันนี้ไป search ต่อเพื่อที่จะเตรียมตัวอยากให้เอิร์ธเนี่ยฝากถึงน้องๆที่กำลังเตรียมสัมภาษณ์หรือว่าสมัครงานที่ management consulting firm ต่างๆเตรียมตัวยังไงบ้างสั้นๆค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือว่าให้ทำการบ้านให้ดีนะครับจริงๆแล้วมี
ค่ะ
resources เยอะมากออนไลน์ ช่องยังเจอนี่ของเราก็มี resources เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้ลอง
ค่ะ
search หาหาไม่เจอก็มาฝากไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวพวกเราจะมาแชร์ให้ฟังอย่างที่
ค่ะ ได้เลยยินดีค่ะ
2 ก็คือคิดว่าอยากให้สนุกให้ enjoy the journey ให้ enjoy the experience เนาะเพราะว่าจริงๆเราอย่าไปเครียดกับมัน
ค่ะ
เพราะว่าแบบหลายๆคนเนี่ยเครียดมากแล้วมันจะยิ่งเป็นการกดดันของตัวเอง อยากให้เราลองสนุกกับมันให้เวลากับตัวเองให้เวลากับมัน มันจะทำให้เราทำได้ดีมากกว่าถ้าเกิดเรากดดันตัวเอง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณเอิร์ธมากเลยนะคะก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็มาคอมเมนต์บอกได้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราในตอนถัดๆไปค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ